สวัสดีคนปีชวดค่ะ สวัสดีค่ะ ปีชวดดวงไม่ดีตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว เหลือมิถุนาเครียด คำพูดคนให้ไม่สบายใจ เป็นเรื่องเครียดค่ะ บางท่านมีคดีความนะ บางท่านอาจจะเพิ่งมีนะคะ เช่น คดีความปัญหารถเฉี่ยวชนได้ทะเลาะกันได้ ขัดแย้ง เป็นเรื่องความขัดแย้งอะค่ะนะคะ แล้วก็มาเราข้ามมาเลยนะ เมื่อเดือนที่แล้วเราไม่ได้อัปเดตนะคะ เดือนนี้เราอัปเดตให้2เดือนเลยนะคะ ก็คือเดือนมิถุนาเนี่ยไม่ดีเลยยังไม่ดีค่ะ ยังไม่สบายใจ เรื่องคำพูดคนให้ไม่สบายใจ เรื่องกระทบใจ พูดไปคำพูดเราก็คนฟังไม่สบอารมณ์ไม่คิดคำพูดเราไปในแบบอื่นได้นะคะ แบบทำให้เราไม่สบายใจได้ค่ะ เป็นความขัดแย้งทุกรูปแบบนะคะ เดือนมิถุนาเดี๋ยวก็จะเข้าไปที่เรื่องสุขภาพเลย บางคนก็เริ่มเข้าเรื่องสุขภาพเลยนะคะ เพราะว่าเดือนกรกฎามิถุนาแล้วก็กรกฎาเนี้ย ชาวปีชวดจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ ก็ระวังเรื่องสุขภาพค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวๆเยอะๆนะคะ ก็ที่ป่วยอยู่แล้วก็มีเรื่องเข้าโรงพยาบาลแหละนะคะ ระวังใจป่วยกายป่วยกระเป๋าป่วย บางคนก็ป่วยหมดเลยค่ะ ก็กรกฎาระวังเรื่องนี้นะคะ นอนทิศใต้ เดือนนี้ชาวทิศตะวันออกมีทิศใต้ทิศเดียว แล้วก็ชาวทิศตะวันตกมีทิศตะวันตกตรงๆดีค่ะ หันไปได้เลยค่ะ หรือใครจะนอนออกเฉียงเหนือที่มันติดกับทิศเหนือได้ค่ะ ได้ถึงเดือนสิงหานะคะ ทิศนั้น แต่ต้องนอนที่ติดกับเหนือนะคะ ออกเฉียงเหนือที่ติดกับเหนือค่ะ ขอให้พี่ชวดโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ ปฏิบัติให้ตรงๆแนวทางเดินไว้ จะได้ลดความไม่ดี ดวงที่มันไม่ดีเนี่ยเบาๆลงไม่แรงมากนะคะ ขอโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ